สวัสดีค่ะ หนูชื่อแนนนะคะ วันนี้แนนก็จะมีเรื่องเล่าประสบการณ์ของแนน ให้ทุกคนได้รับฟังกัน เรื่องราวของแนนนั้นเกิดขึ้นมานานแล้ว ตอนนั้นแนนกำลังเรียนอยู่ม.ปลาย ปีที่หกค่ะ ซึ่งอยู่ม.หก ตอนนั้น แนนกำลังมีแฟนเป็นคนที่สาม ก่อนหน้านี้ก็เคยมีแฟนมาแล้ว แต่ครั้งนี้รู้สึกตื่นเต้นที่ ได้คุยกับคนมีอายุ ซึ่งลุงคนนี้ เป็นเพื่อนของคุณน้า ซึ่งอายุราวๆก็สามสิบกว่าๆปกติแนนก็ชอบคบกับรุ่นเดียวหรือรุ่นพี่อายุไม่ห่างกันมากนะ แต่ครั้งนี้ รู้สึกว่าอบอุ่นดี ที่ได้คุยกับลุงคนนี้ แนนก็เลยคิดว่า คนแก่อาจจะ ดูแลเราได้ เพราะว่า ลุงเขาเวลาคุยกับหนู รู้สึกว่าคุยดีมาก จนทำให้แนนนั้น อยากจะคุยกับเขาต่อ เพราะก่อนหน้านี้ แนนก็ยังไม่เคยได้คุยกับเขาสักครั้ง วันนั้นที่เราเจอกันครั้งแรก ก็คือวันเกิดของน้า ซึ่งเป็นเพื่อนกับน้าอย่างที่บอกกล่าวไป แล้ว วันเกิดตอนนั้น เราต่างคนต่างก็เมากัน แล้วในงานนั้นก็คนค่อนข้างที่จะเยอะ บอกได้เลยว่า ตื่นเต้นสุดๆ เมื่ออยู่ๆลุงเขา เข้ามาทัก มาว่าหนูเป็นหลานของ คุณปอยเหรอ นางก็เลยตอบไปว่าใช่ค่ะ พี่มีอะไรหรือเปล่า แนนถามกลับ เขาบอกว่า งั้นลุงขอชงแก้วแล้วก็กินเหล้ากับหนูสักคืนได้ไหมคืนนี้ ถือว่าเป็นหลานคนหนึ่ง หลานคุณปอน่ารักจังเลย พอลุงเขาพูดมาแค่นี้ อยู่ๆทำให้รู้สึกดีขึ้นมาทันที แต่หนูก็ตอบเขาไปว่าได้สิ เดี๋ยวคืนนี้เรากินเหล้ากันด้วยกันก็ได้ เพราะคืนนี้หนูไม่มีเพื่อนเลย เพราะว่าเป็นวันเกิดของน้า ผมก็หนูก็เลยไม่ได้ชวนใครมา เอาล่ะ ยังไงก็ แล้วเราก็นั่งคุยกัน แล้ว เมากันต่างคนต่างก็เมากันแล้ว ลุงเขาก็เลยขอเบอร์ หนูก็เลยตอบเขาไปว่าเอาไลน์ดีกว่านะลุง ลุงเขาบอกดีเลย แล้วเราก็แลกไลน์กัน คืนนั้นลุงเขาสุภาพมาก ลุงเขานั่งคุยกับหนูจนงานเสร็จ แล้วเขาก็ทักมาตอนเช้าของอีกวันหนึ่ง ทักมาเป็นคำที่ หนูยังไม่เคยได้ยินจากใครเลย นอกจากลุงคนนี้ สวัสดีค่ะสาวน้อยคนสวย ตื่นแล้วหาข้าวกินด้วยนะ ตั้งใจเรียนนะ ว่างๆหนูก็มาตอบลุงก็ได้ แค่ที่ทักมาแค่อยากจะบอกว่า คิดถึงจัง พ่อหนูอับแค่นั้นแหละ หนูก็รู้สึกได้เลยว่า เป็นอะไรที่แบบฟังแล้ว อุ่นใจดี แล้วลุงเขาก็ชอบทักมาเช้ากลางวันเย็น วันละสามเวลาทุกวัน และหนูก็ตอบตามมารยาทไปและลากก็ตามต่อตามมารยาทเพราะว่า หนูก็ยัง ไม่ค่อยชินกับการที่ได้คุยกับเขาสักเท่าไหร่ หลังจากที่ลุงเขาทักมาอยู่บ่อยๆ ประมาณหนึ่งเดือน หลังจากหนึ่งเดือนความรู้สึกของหนูก็แปลกๆ เวลาเขาทักมาวันละสามเวลา และวันสามเวลานั้น ทำให้หนูคิดถึงเขา แต่ก็ยังไม่กล้าทัก แล้วหลังจากนั้นอีกสองสามวัน หนูก็เลยรู้สึกได้เลยว่า หนูหลงเขาไปแล้ว หรือคิดถึงเขาไปแล้ว หลังจากสามเวลา และวันนั้น หนูก็พยายามทักไปหาเขาบ้างนะ โดยทักไป เป็นแบบสติงเกอร์ ไม่กล้า กล้าคุยมากเท่าไหร่ เวลาเราคุยกันถึงสองเดือน หนูก็เลยรู้สึกได้เลยว่า หนูหลงเขาไปแล้ว ขณะที่เราคุยกันตอนนั้น รู้สึกว่าอบอุ่นทุกครั้งที่ได้คุยกับคนมีอายุ แล้ว หลังจากสองเดือนแล้วหนูก็พยายามทักไปหาเขาก่อนตื่นเช้ามาหนูก็ทักไปก่อน เพราะก่อนหน้านี้ลุงเขาจะตื่นมา แต่เป็นคนทัก แต่ลุงเขาไม่ได้เปลี่ยนไปนะคะ ที่หนูทักไปก่อนเพราะว่าปกติหนูก็ตื่นเช้ากับเขาอยู่แล้ว พอหนูตื่นมาหนูก็ทักไปหาเขาก่อนเพราะหนูต้องไปเรียนแต่เช้า แล้วก็คุยกันอยู่อย่างนี้ จนสุดท้าย หนูก็เป็นฝ่ายที่ต้องยอมแพ้ เพราะหนูหลงเขาไปแล้ว หลังจากนั้นหนูก็บอกเขาไปว่าตอนเย็นเราจะคุยกันทุกวันได้ไหม ตอนนั้นเราก็ทักคุยกันพิมพ์คุยกัน จากนั้นสามเดือน หนูก็เลยโทรหาเขาเป็นครั้งแรกตั้งแต่เราคุยกันในงานวันเกิดของแล้ว หนูก็โทรเข้าไป โดยคุยกัน แล้ว หนูก็บอกเขาไปว่าคิดถึงจังทั้งทที่เป็นคนขี้อาย แต่กับลุงเขา เขาเอาใจใส่ทุกกรณี ทำให้หนูหลงความดีและ ความเอาใจใส่ของเขา พอเรา ได้คุยกันทุกวัน เขาก็เลย ถามหนูกลับว่า หนู รังเกียจคนแก่ไหมถ้าลุง จะขอหนูเป็นแฟน ตอนนั้นอึ้งเลย ถามว่าตกใจไหมไม่นะแต่ก็อึ้ง และรู้สึกเขินๆในใจมาก และหนูก็เลยตอบเขาไปว่าคิดดูก่อน พอเวลาผ่านไปสามวันหนูก็เลย ให้คำตอบเขาไปว่าได้สิ ตอนนั้นลุงเขาดีใจมากเผลอมากอดหนู บอกจริงๆนะจริงๆนะ หนูก็ มาตกใจเขินๆนิดๆอาทีนี้ลุงเขาก็เลยมารู้สึกอีกทีก็คือ กอดหนูเอาไว้แล้ว หนูก็เลยบอกเขาไปว่า ลุง ลุง ตอนนั้นเขาถึงรู้สึกตัวอีกที หลังจากวันนั้นเราก็คบกันมา จนปัจจุบันเราคุยกับเขาเราคบกับเขาได้สองปีแล้ว แต่ทุกอย่างก็ไปด้วยดีนะ เพราะว่าหนูก็ไม่ได้รัง ไม่ได้ มองเขาว่าเป็นคนมีอายุ แล้วต้องรังเกียจเขา แต่เขานั้นใส่ใจทุกกรณี จน หนูคิดว่าคนมีอายุจะมีความคิดดีกว่า ส่วนเรื่องต่างๆ ถามว่าลุงเขาเป็นคนยังไง บอกได้เลยว่าเป็นอะไรที่สุดยอดมาก อย่างเช่นเรื่องเฟซ ลุงเขาเก่งอยู่แล้ว เป็นปรมาจารย์ด้วยซ้ำ ส่วนเรื่องการเอาใจใส่เป็นที่หนึ่งอยู่แล้วจ้ะ และหนูก็รู้สึกดีทุกครั้งที่มีเขา เป็นคนอยู่ข้างๆหนูตลอด ความรักมันไม่เกี่ยวกับอายุเลย ขอแค่ เราคุยกับใครอยู่กับใครแล้วรู้สึกดี ก็แค่นั้นแหละ